สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดหิวนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแรม Grand Centre Point Prime พัทยาครับ นี่ครับ ส่วนตรงนี้ก็คือล็อบบี้นะครับล็อบบี้ของ Grand Centre Point Prime พัทยานะครับ ตอนนี้นะครับ ในที่สุดผมก็ได้ ถึงพัทยาแล้วนะครับ เขาบอกว่าที่นี่ เป็นโรงแรมที่อยู่ในเครือ Grand Center Point นะครับ ผมเล่าว่าที่พัทยาเนี่ยก็มีโรงแรม Grand Center Point อยู่ สามแห่งมั้งนะครับ Grand Center Point Terminal ยี่สิบเอ็ดพัทยามั้ง Grand Center Point Space นะฮะแล้วก็ Centre Point Prime ที่ผมพักวันนี้ครับ นี่ครับ ว้าว สวยนะครับเนี่ย อันนี้อันนั้นจะห้องอะไรไม่รู้นะฮะเนี่ยประตูสไลด์ด้วยนะฮะ เนี่ยฮะโรงแรมนี้นะครับ เดิมเป็นโรงแรมอะไรไม่รู้นะครับ นี่ครับ สวยงามมากเลยครับ แสดงเขาเพิ่งสร้างใหม่ นี่ครับ วันนี้ผมมาพักที่พัทยานะครับสองวันหนึ่งคืน ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องพักของ ที่พัก Centre Point Prime นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นไม้ลามิเนตโมเสกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเตียงนะครับ กระจกกว้างขนาดนี้ก็จะเป็น วิว นะครับทิวทัศน์ของ หาดพัทยานะครับจอมเทียน นี่ครับ อันนี้จะเป็นชายหาดนะครับ หาดพัทยานะครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็น ตึกนะครับ tower นี่ครับ นี่ครับ ปั๊มที่ สีเขียวกำลังรีโนเวทเป็นสีเขียวเนี่ย อันนี้นะครับเดิมก็เป็นปั๊มเอสโซนะครับ แต่เขาทาสีเขียวเขาใช้เป็นบางจากแทนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ปั๊มบางจากเขาซื้อเอสโซ นะครับเขาก็รวม นี่ครับอันนี้จะเป็นสวนน้ำ นะครับสวนน้ำมีคนเล่นแล้วนะครับ ส่วนนี้จะเป็นที่จอดนะครับแล้วก็วิวทะเล นะครับใครมาก็ต้องมาที่นี่ซ้ำนะครับ เนี่ยก็จะเป็น เตียงนะครับเตียงคู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นไมโครเวฟหรือไม่ก็โทรศัพท์ นะฮะมีไดร์ผมด้วยนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย อย่าบอกนะว่าไฟฉายนะฮะ นี่ครับ ตอนนี้จะเป็นไมโครเวฟแล้วก็ อ่างล้างมือนะครับ ห้องน้ำนี่ครับ ดูฟ้า นี่ครับห้องน้ำเป็นอย่างนี้ครับ แต่ว่า มืดนะฮะ อันนี้จะเป็นฝักบัวนะครับเป็นตู้นะครับ
ถึงโรงแรมแล้ว
ประตูเลื่อนนะครับอันนี้จะเป็น
มีสระว่ายน้ำเหรอ เดี๋ยวตามไปตามไป
นี่ส่วนตรงนี้ก็จะมีโทรทัศน์นะฮะ นะครับแล้วก็ สวนน้ำนะครับ วันนี้ที่นี่นะครับเขาก็มีสวนน้ำอ่านเช้ามีทุกอย่างนะครับ ก็อย่างเปรียบเหมือนเสมือนกับ แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์นะครับ นี่ครับ <coughs> มีปั๊มบางจากด้วยมีบีควิกด้วยอ่ะ นะฮะอันนี้ก็จะเป็นแอร์นะครับ สมัยก่อนนะครับก็เป็น โรงแรมนะครับก็เคยเป็นโรงแรมบนตึกหลังนี้ แต่ไม่ใช่แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์นะครับสมัยก่อนมันก็เป็นโรงแรมอะไรสักอย่างนะ นะครับแต่ว่า ผมไม่เคยมาโรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์นานแล้วนะครับ นี่ครับ หมอก ที่สุดคือ วิวทัศน์ข้างนอก มีเงาเป็น หมอกเลยครับ
One hour later.
จ้าเอ๋สวัสดีครับ <laughs> ในที่สุดผมก็ได้ เล่นน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าเมื่อกี้อ่ะผมเพิ่งไปเล่นน้ำมานะฮะไปเล่นสวนน้ำเล่นสไลเดอร์ผมเล่นได้แปดรอบนะครับแต่เป็นสไลเดอร์อัน ต่ำนะครับอันที่เป็นสีเหลือง เล่นได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ แถมสระน้ำเนี่ย ไม่ลึกมากด้วยนะครับ แต่รู้สึกว่าประทับใจมากเลยนะครับกับให้มาที่นี่เลยนะครับกับ แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ไพร์มพัทยานะครับ ในเวลานี้ผมก็ได้ ผมก็จะให้ ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ มาชม บรรยากาศของ ใจกลางเมืองพัทยานะครับ อันนี้ก็จะเป็น นี่ครับที่มองเห็นชัดเจนที่สุดก็คือ ทะเลแล้วก็ตึกคอนโดโรงแรมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ ตอนนี้ก็ตะวันตกดินนะครับ ขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีครับห้าโมงฝ่าแล้วครับ อีกเจ็ดนาทีก็จะหกโมงเย็น แล้วก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวกันนะครับกินข้าวกัน กินข้าวมื้อเย็นนะครับไปกินที่ไหนร้านไหนไม่บอกเดี๋ยวลุ้นนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่าย รายการถนัดหิวภูธรเมืองพัทยาภาคสองนะครับ ถ่ายต่อจากภาคที่แล้วนะครับ เมื่อภาคที่แล้วนะครับผมไม่ได้มานอนพักที่นี่นะครับ เมื่อภาคที่แล้วผมก็ไปนอน โรงแรม Golden Tulip นะครับรู้สึกว่าประทับใจมากเลยนะครับ แต่ว่า นี่ครับตะวันตกดิน ไปละ เจอกัน